มิจฉาชีพพวกเนี้ย เอ่อมาได้จริงๆแล้วเนี่ยก็ของเราเองนี่ก็ปีที่แล้วเดือนพฤศจิกามั้ง ก็เราก็จับมาได้นะฮะครั้งนั้นก็ตั้งห้าสิบกว่าคนเรียกไงอ่ะ แล้วก็ช่วงมาประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนี่ก็จับมาได้อีกประมาณเกือบสิบคนกันตำรวจไซเบอร์เขาก็ นะเอ่อไปจับมาได้แล้วก็ยึดเงินของกลางที่ เอ่อเอ่อจากพวกเนี้ยที่ไป หลอกลวงชาวบ้านมาเนี่ยมีมูลค่าถึงหกร้อยล้านแต่ก็คิดว่า มีผู้เสียหายมากกว่านั้นอีกเยอะแต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือว่ามี เว็บไซต์หรือที่เราจะไปติดต่อตำรวจไซเบอร์เนี่ยปลอมอีก ขนาดตอนนี้ <laughs> ถูกปลอมหมดเลย Facebook เนี่ยเขาเองเขาก็มองว่าเขารับจ้าง เขาเป็นตัวกลางในเรื่องของ สื่อสาร ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้การสื่อสารเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นครั้งแรกๆนะที่เขาไม่รู้เพราะมันยังไม่เกิดปัญหาอะไรเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยก็คง ถือว่าเขาไม่ได้มีปัญหานะเพราะว่าเขาไม่รู้ตั้งแต่ช่วงแรก แต่ที่มันเกิดในประเทศไทยนี่มันเกิดจนไม่มีที่ไหนจะไม่มีแล้ว Facebook ต้องรู้การที่ Facebook กลายเป็นตัวกลางในการ เอ่อเอ่อเรียกว่าหลอกลวงไปด้วยอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้องเป็นความรับผิดชอบของ Facebook รัฐบาลต้องรัฐบาลใหม่เนี่ยต้องมาคิดกฎหมายใหม่ ในการลงโทษของพวกมิจฉาชีพ นะครับที่เป็นพวกนะ ทำให้เกิดความเสียหาย ทางด้านเศรษฐกิจ ความเสียหายของด้านเศรษฐกิจไม่ใช่ตัวเม็ดเงินที่คนเขาถูกหลอกแต่ความเชื่อมั่น ของประเทศนี้ลดหายไปเยอะมากเราควรจะต้องร่วมมือกัน กับเมื่อกี้ที่พูดอะ ว่าประเทศที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมีก็ สักสามกวนสามกลุ่มเท่านั้นเองอะ หนึ่งก็คือคนที่มาทำปัญหาเนี่ยมาจากประเทศไหน ผมมองว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนมาจากประเทศจีนเป็นคนจีนทั้งสิ้น ฉะนั้นเราควรจะร่วมมือกับประเทศจีนหรือประเทศไต้หวัน อันที่สองนี่ก็ควรจะร่วมมือกับประเทศที่ให้ที่พักพิง นะฮะไม่ว่าจะเป็นนะเขมร ไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวข้างๆบ้านเราเนี่ยแหละ เอาพวกที่เป็นประเทศที่ให้เขาพักพิงเนี่ยต้องมาร่วมมือกัน นะต้องมาร่วมมือกันแล้วไม่ใช่แค่ตำรวจควรจะเอาทหารมาร่วมมือด้วย ต้องให้ประเทศจีนเขาเป็นพี่ใหญ่จะมีวิธีการเขาจะมีกฎหมายเนี่ยนะฮะมาดูแล คนเลวๆพวกนี้ นะฮะให้ถูกปราบปราม